อยู่ที่เชสใช่ไหมคะแล้วต้องแต่ก่อนที่จะตอบอาจารย์ว่าอยู่กี่ปีต้องบอกว่าตอนเข้าไปเนี่ยตอนที่เขาสัมภาษณ์นะคะเขาบอกว่าเขาไม่อยากได้คนที่มอง
ใช่ครับ
HR แบบเส้นตรงอะค่ะเขาอยากได้คนที่มาพัฒนาคนเพื่อเติบโตไปกับองค์กรนะคะ
ครับ
อยู่ที่นั่นได้ประมาณ 3 ปีกับ 3 ปีอะค่ะ
อืม
ตอนที่อยู่นี่ก็น่วมพอสมควรนะอาจารย์เข้าไปถึงก็เจอสหภาพเลยนะคะทั้งที่ในชีวิตไม่เคยรู้จักว่าจะต้อง
อืม ครับ
ดีลกับสหภาพแรงงานอย่างไรเนี่ยทำให้เราได้ศึกษา
ครับ
กฎหมายแรงงาน ได้ศึกษาว่าวิธีการทำงานในองค์กรที่มีสหภาพเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ
ได้เปิดมุมมองแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ต้อง break through แล้วใช่ไหมฮะตอนนี้ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เรา study hard มากทุกวันเนี่ยอาจารย์จะต้องดูเอกสารว่า ในด้าน HRM เนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็
ครับ
สำนักงานภูมิภาคที่ฮ่องกงอาจารย์เขาก็จะส่ง
อืม
ผู้แทนที่สำนักงานภูมิภาคเนี่ยมาสอนเรื่องการทำเงินเดือน ซึ่งต้องบอกว่าได้ความรู้มหาศาลนะคะอาจารย์
ครับ
เริ่มรู้เรื่องของ salary range การทำ
อืม
compa ratio การวางแผนเรื่องเงินเดือนนะคะ
ครับ
รู้ตรงนั้นเลย
ขออนุญาตฮะหลังจากนั้นนะครับพออยู่ 3 ปีแล้วไปอยู่ไหนต่อครับ
มัน ก็ไปธนาคาร Standard Chartered พอดีมี
<laughs>
ผู้บริหารในนั้นนะคะมาชวนไปปุ๊บเนี่ยโอ้มันน่าสนใจนะ retail เขาก็ทำ corporate เขาก็ทำแล้วเขาจะเริ่มธุรกิจ
อืม เรียกว่าเป็น full banking services
ใช่ค่ะอาจารย์แล้วก็เริ่มธุรกิจที่เป็น leasing
ครับ
เป็น auto leasing นะคะเราก็คิดว่าเราจะได้เรียนรู้ก็เลยตัดสินใจข้ามจากฝั่งอเมริกันไปอยู่ค่ายอังกฤษนะคะอาจารย์
โอเค ครับ อ๋อ ก็ทำ HR อีกเหมือนกัน
ค่ะ ก็ดู HR ทั้งระบบ เพราะฉะนั้นในชีวิตที่ทำงานจะดู
ทั้งระบบ
HR ทั้งระบบเลยนะคะทั้งทางด้าน
อืม
HRM และ HRD แต่ก็เป็นในลักษณะของ สิ่งหนึ่งที่ได้มาก ๆ ก็คือว่าในระบบของธนาคารต่างชาตินะจ๊ะเขาจะมีระบบที่ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการการเรียนรู้ของเราเนี่ย จะเป็นระบบอะค่ะ
ก็จะเป็นระบบด้วย
ถูกต้องค่ะอาจารย์ค่ะ
ใช่ป่ะ แล้วอยู่ที่กี่ปีครับ
อยู่ก็ประมาณเนี้ค่ะ อีก3 ปี
อีก 3 ปี
ประมาณ2-3 ปีนะคะก็มีคนมาชวนอีกค่ะ
<laughs> นะ
บอกว่า
headhunter อีกละ
ค่ะ ไม่รู้ชีวิตเป็นยังไง
เอาว่าคนมีฝีมือครับ
ก็ไม่แน่ใจค่ะอาจารย์แต่ว่ามี
ก็ไม่เป็นไรมัน proven อยู่แล้วไงฮะ
ค่ะแต่จริงๆ
ครับ
แล้วจะมีคนบอกว่าแหม3 ปีมันทำอะไรได้แค่ไหนนะคะแต่ก็ในคือเป็นคนที่อยู่ที่ไหนก็ทำให้เต็มที่นะคะ
ครับ ครับ
มันก็จะมีอาจจะเป็นเพราะว่า ไขว่กำลังอยากจะค้นหานะคะว่าตัวเองชอบอะไร
ครับ
ก็มี headhunter มาชวนไปทำ Service Industry
อ๋อคราวนี้เปลี่ยนละเป็น service
เปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนจากที่จริงแบงก์ก็เป็น service แบบหนึ่งนะคะ
banking service ครับใช่ครับ
แต่ว่าจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งตอนนี้ไปโรงแรมเลยค่ะอาจารย์
อ๋อครับ
โรงแรมแชงกรีล่าที่ประเทศไทย
ครับ
ถามว่าตรงนั้นมันเป็นจุดอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเราอยากไป
ครับ
มันท้าทายตรงที่ว่าคนมันเยอะเป็นพันนะอาจารย์
ครับ
แล้ว MD เนี่ยค่ะ GM ค่ะ
อืม
GM บอกว่าอยากได้ HR พันใหม่
อืม
เอ๊ะเราจะเป็นพันใหม่หรือเปล่าเนาะเขาบอกว่าเขาอยากได้คนไปทำอะไรใหม่ ๆ ให้กับ
ครับ
โรงแรมนะคะ ก็เข้าไป
ก็ตกลงไปคราวนี้อีกกี่ปีครับ
จริงๆต้องบอกว่าอันนี้สั้นอยู่แค่ 18 เดือนเอง
อื
สาเหตุก็คือว่าพอเข้าไปจริงเข้าไปจริง
ม ครับ
ๆ แล้วอาจารย์แบบจะเป็น operation เยอะมาก
ครับใช่
คืองานโรงแรมเนี่ยนะคะศิลักษ์ได้เขาเรียกได้สัจธรรมในชีวิตคนทำงานนะคะว่าถ้าเปรียบเทียบระหว่างคนทำงานในโรงแรมกับธนาคารนี่คือคนละเรื่องเลยนะอาจารย์นะ
คนละเรื่องกันเลยคนละเรื่องกันเลย